ถึงเรื่องรถนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจเนาะกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยนะคะ รถบัสนะคะทำให้นักเรียนตัวเล็กๆเองนะคะเนาะป้าโมนาก็ไม่อยากระบุว่าอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ ก็ตามข่าวเลยที่ติดตามตอนนี้ก็ ยี่สิบสาม ศพใช่ไหมคะเนาะอันนี้ป้าโมนาก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ แล้วก็ฟังอีกข่าวหนึ่งเมื่อตะกี้ก็มีรถเก๋ง ก็มีรถเก๋งชนกับเด็กนะคะ ชนกับเด็กที่ป้าโมนาอยากจะพูดเพราะป้าโมนาได้ยินข่าวปั๊บป้าโมนาอยากจะบอกว่า เมื่อรู้สึกตัวก็สายเกินไปนะคะ เขาบอกว่าเขาชนเด็ก เพราะว่าเขาไม่เอ่อเขาไม่ชำนาญทางนะคะ เขาชนเด็กแล้วเขาก็ไปทำงาน เด็กเดินข้างถนนนะคะ เด็กคือเดินข้างถนนแล้วเขาก็ไปทำงาน เขามารู้สึกอีกเขามารู้สึกตัวอีกทีก็คือหกโมงเย็นมีความรู้สึกว่าเขาทำอะไรลงไป เขามาคิดพิจารณา แต่เขากลับมาตรงจุดเกิดเหตุ เขาก็ไม่เห็นเด็ก คือหนึ่ง ในเมื่อตอนที่มันเกิดเหตุน่ะ คุณลงไปว่าเด็กตามข่าวนะคะ ตามข่าวลงไปว่าเด็กว่าเด็กมัวแต่ห่วงเล่นเดินยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอมายอมรับทีหลังก็บอกว่าตัวเองขับรถไม่ชำนาญทาง จึงได้เฉี่ยวชนเด็กนะคะ ผลสุดท้ายเขาก็มาคุยกันกับแม่เด็กที่สถานีตำรวจนั่นแหละ เพราะว่าเรื่องมันเป็นมันเป็นเรื่องเป็นราว แต่เขาบอกว่าไม่รู้จะติดต่อเด็กยังไงนะคะนะคะ อันนี้พอพูดถึงเรื่องเมืองไทยเป็นแบบนั้น แต่เรื่องต่างประเทศนะคะ พอมามาเล่าให้ฟังเรื่องต่างประเทศ เวลาเราไปทำใบขับขี่ หรือว่าเวลาเราเรียนเรียนทำใบขับขี่เขาจะลงในในคู่มือหรือว่าในบทเรียนหรือว่าในบท หรือว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรในระบบระบอบของใบขับขี่เลยนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุรถเฉียวชนหรือรถชนอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องคุยกับคู่กรณีและแจกเบอร์โทรศัพท์กันนะคะ คุณไปเฉียวชนรถเขา คุณก็แจกเบอร์โทรศัพท์ของคุณ ถ้าคุณไม่เห็นสมมติว่ารถจอด คุณไปไปเฉียวชนรถเขา คุณก็ต้องจดเบอร์โทรศัพท์ของคุณว่าฉันเป็นคนชนรถคุณ อันนี้ที่ต่างประเทศ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ป้าโมนาคิดว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขามีการกระทำแบบนี้กัน เพราะว่าอย่าลืมนะคะ ทุกที่มีกล้องวงจรปิด ถ้าคุณจะโกหกยังไง คุณก็โกหกไม่มิดนะคะเนาะ อันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกว่าเขาเสียใจที่เขาไม่ได้ให้เบอร์โทรศัพท์ติดให้กับเด็กและติดต่อกลับมานะคะ ต่างประเทศเขาต้องให้เบอร์โทรศัพท์และติดต่อกันนะคะเนาะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ มาเล่าสู่กันฟังมาคิดแล้วก็อ่ามันจะเป็นตาบาปสำหรับเรา ถ้าเราขับรถชนเด็กหรือขับรถชนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ได้ช่วยเขาหรืออะไรนะคะ ยังไงคุณถ้าขับรถชนเด็กแล้วคุณต้องพาเด็กไปหาหมอนะคะ ตอนนี้เขาโดนสอง สอง อ่า สองข้อหานะคะ ขับรถโดยประมาทนะคะ แล้วก็ขับแล้วหนี อ่า ชนแล้วหนีนะคะ สอง สอง เขาเรียกว่าสอง อ่า สองข้อกล่าวหานะคะ ที่ตำรวจเขียนให้ผู้หญิงคนนี้ไปนะคะ ก็ขอ อ่าขอติงนะคะเนาะว่าเอ่อพอมาคิดได้ตอนนี้ก็สายไปนะคะ ครั้งหน้าก็อย่าทำอีกนะคะเนาะชนเด็กก็ลงไปดูเด็กพาเด็กไปหาหมอซะเรื่องหนักจะได้กลายเป็นเบาเด็กหนักเจ็บหนักจะได้เด็กจะได้ถึงมือหมอโดยเร็วนะคะ ตัวเองขับรถไปทำงานเซ้ยแหม